เพื่อคุณลูกค้าได้รับความปลอดภัยจากโควิด
สวัสดีครับคุณลูกค้า
ทางสาขา
ตัวนี้ผมจะมารีวิวกล้องหน้ารถนะครับ
ตรงทางเข้าประตูสาขา
ใน D-Max All New สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับ ติดเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ เป็นแบบ ติดกับกระจกรถยนต์นะครับ
สำหรับคุณลูกค้า
นี่นะครับ กล้องหน้าก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ
ได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทำความสะอาด
เราแบ่งได้หลายแบบนะฮะอันนี้กล้องหน้า นะครับ ส่วนกล้องหลังจะอยู่มุมหัวมุมนะคะตัวนี้ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเข้าเกียร์ถอย
เป็นอย่างสูงหากท่านไม่ได้รับความสะดวก
นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ
กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ของ
นะฮะมันจะมีกล้องถอยให้เราในตัวนะครับ อ่านี่นะครับ จะมีกล้องถอยให้เราด้วยนะครับผม นะเมื่อเราคืนจากเกียร์ถอยนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นกล้องหน้าหลังให้เราเหมือนเดิม นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะติดกล้องดีๆ ทีมงานมืออาชีพนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีสายให้เห็นระโยงระยาง นะครับนะสนใจแวะมาที่ร้านเราได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าหลังนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับ อ่ะ D-Max All New สองพันสิบเก้า นะครับแวะเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ นะเราพร้อมบริการครับพี่ นะฮะติดหน้าหลังให้เลยกล้องหลังกล้องหลังเราจะเดินมาด้านหลังจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจน นะครับ บางคนเอาไปเก็บไว้ในห้องโดยสารไม่มีประโยชน์นะครับ นะฮะไม่มีประโยชน์ นะครับมีช่างเรากำลังเซ็ตกล้องนะฮะ นะครับ เป็นแบบระบบสัมผัสครับใช้งานง่าย นะครับสตาร์ทปุ๊บติดเลยดับเครื่องปุ๊บดับเลยนะครับ นะฮะลูกค้าสนใจก็แวะมานะครับ เชิญนะครับ บริการติดตั้งฟรีค่าแรงนะครับ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แวะเข้ามาใช้บริการได้ ร้านอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราใต้ถุนอาคารนะครับ บริเวณเสาหนึ่งเอ ขับมาได้เลยนะครับ ขับเข้าใต้ถุนอาคารมาเลยนะครับ จะเจอร้านเลย อุปกรณ์รถยนต์ประดับยนต์พร้อมติดตั้งฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับ